ท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็แปลก เราทำพิธีเนี่ย
จะเอาอย่างแปดศูนย์แต่
ลมมาแรงมากเลย นะครับ
อะไรอ่ะ
หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จ เอาจุดธูปทุกคนจุดธูปทุกคนแล้วก็ขอพรลมแรงขนาดเลย
บอมีแต่แปดศูนย์กับหกศูนย์
นะครับอันนี้ก็คือ
กับสี่ห้า
ตัวที่
เออ บันนี้บันนี้ยายเอาอย่างมันเอามันแล้วรถพญายขายผักโทรมาหรอ
โว้ย
นะครับตัวที่แอดมินได้จุดนะครับขอพรขอบารมี
ทั้งทำบุญทั้งสิขายเลขเจ้าว่าบาป
นะครับ
สี่ห้า
เออ
ศูนย์ศูนย์
นี่ โยนีศิวลึงแหล่งเกิดของมนุษย์อยู่ที่นี่นะครับเมืองแขกสมัยฮินดู
หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์
นะครับเมืองที่ นะนะครับลูกหลานได้มาสร้างบุญบารมีอดีตภพอดีตชาติ
สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์กลับพร้อมแล้วยายเด้อ
สมัยเมื่อก่อนวันนี้เราก็ได้มาทำพิธีถวาย
ศูนย์ศูนย์มาเอาแต่
ประกอบพิธีบวงสรวง
แค่นี้
นะครับขอพรขอบารมี เออเอาจุดจุดจุดอธิษฐานขอ
เดี๋ยวปูเป็นความยังนอก
อาเด้อบารมีปู่ทุกๆพระองค์ จะสมัยไหนก็ดีอดีตภพอดีตชาติไหนก็ดี องค์พี่ฮามัดก็ดีก็ขอพรบารมี ลูกหลานบริวารข้าทาสบริวารทรัพย์สินเงินทองบริวารบารมีบริวารการค้าการขายบริวาร จงนำกลับไปสู่ลูกหลานในภพนี้ปัจจุบันนี้ ก็ขอให้ลูกหลานได้มีความอยู่ดีกินดีการเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลสุขภาพร่างกายขอให้ลูกหลานได้กลับคืนมาแข็งแรงได้สร้างบุญสร้างกุศลทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในการต่อไปวันนี้ลูกหลานได้มาทำตามพิธีมานอบน้อมขอคารวะ ก็ขอพรขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ โยนีศิวลึงก็ดีแหล่งเกิดของมวลมนุษย์ ก็ขอให้ลูกหลานเกิดมาแล้วให้ได้พบแต่ความดีสร้างคุณงามความดี ให้เป็นทุนต่อชีวิตด้วยความดีสร้างบารมีให้ลูกให้หลานได้อยู่ดีกินดีสืบไป
โศกหมานปูเอ้ยไปกับไม่ขอให้สมหวังปรารถนาทุกอย่างค้าขายร่ำรวยเด้อปูเด้อ
นี่ นี่แหละ
ได้มาย่างบ้านปูแล้วดีใจหลายเด้อ
อันนี้ก็ เออนี่แหละบ้านเมืองเก่าของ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  ตะกี้ ปู่บอกว่าอย่ามาใกล้ก็เลย ผลักหนีไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่าย
โอ้เก็บเป็นสาวานเด้อ
เออ
ปูเอ้ย
นั่นแหละอ้าว
บ่เป็นหยังดอก
ก็ขอพรขอบารมีเอา
ไอ้ลูกก็ได้ดอก
นะครับอันนี้ก็แอดมินเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ตัวหลักนี้ก็แอดมินแอดมินเหมือนเดิมนะครับแอดมิน ตัวนี้แอดมินบอกหน่อยว่าตัวไหน
สามศูนย์สามค่ะ
เออ เออ
หลานมีแต่ความเจริญเด้อเจ้าพ่อไม่ต้องหวงวิชา
อืม
หลานจะเอาไปได้ได้ไปใช่
นะ นี่นะครับ
ฝากสมบัติต่อสมบัติ
วันนี้เราก็มามาครบเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ธูปหมดก่อนเราค่อยเส
เสียให้ตาเสีย
เออเสเรานี่แหละเสแล้วก็
เสียแล้วให้ตา
เออเสแล้วค่อยแบ่งให้ตาให้ตาเอามีดไปไว้ก่อนตา
ตัวนี้ไหมเนาะ
ตามีดไปไว้ก่อนเออเดี๋ยวตาเข้ามาเก็บ เออตามีดไปเก็บก่อนเดี๋ยวตาค่อยมา
เห็นไหมนี่
ว่ามาหลายนะครับว่าเดี๋ยว
อ้าว มา มามารวมมารวมกันถ่ายเร็วๆมารวมกันถ่ายอยู่ตรงนี้มา
เออ
เอากระบังอันนั้น
เราอย่าผู้เดียวกับผู้เดียวเลย
เอาทีทีมามามาตรงนี้มายืน มามายืนตรงนี้มา มารวมกันถ่ายเอายืนตรงนั้นคน
เอา ไปกำลังขอสูบ
มามายืนอยู่ตรงนี้มาอยู่ข้างหน้า เออ ยืนอยู่หน้าทีไปยืนอยู่ตรงนู้นถ่าย ตอนนี้เราก็
แอดมิน
ร่วมถ่าย
เจมาได้เจ
ขอพรขอบารมีก่อนเข้า
แปด
อยู่ตรงนี้ก็ได้แมว
จะไปอยู่หลังตาสน
แปด
เออ
เออ
ข้างๆแล้วแม่แมวแมวอยู่หนา
บ่เห็นเลยนะ
โอเค หนึ่งสอง
หนึ่งก็หนึ่ง
อีกรอบหนึ่งหนึ่งสอง อีก
นะครับ สวยงามมากเลยวันนี้ สวยงามมากเลย นะครับคนที่มาก็ขอให้สมหวังทุกอย่างคนที่ดูก็ขอให้สมหวังทุกอย่างคนที่ตั้งใจเอาของมาถวาย ก็ขอให้สมหวังทุกอย่างทุกประการ อืม
เออแล้วก็สามศูนย์สามอีกครึ่งครึ่ง
โอ้โห
ป้าอย่าอันแม่ เจ้าตัวแม่นเจอเด้อศูนย์สามจุดทูบซ่าซื้อๆได้ดิ
โอ้
กำลังสิเล็งไปซื้อตัวเที่ยงกันนี่ดิ
เออสวยแล้วสวยแล้ว
เปิดแล้ว
หัวไม่เห็นหัว
ไม่มีการ
เรียบ
เออเอาแค่นั้นละแม่
ได้
ไปจะพาไปดูเมือง จะพาไปดูที่ทำงานที่ทำงานของปู่ เดี๋ยวจะถูกหมดซะก่อน
บ้านแม่เถาปลาล้างไปเนี่ย
ผมก็เป็นแม่เฒ่าฝรั่งเลย ไปปานเหรอ
ซ้ำมาลูกสาวเสียวเป็นบ้าแม่งเก็บแปลงมาลูกก็เป็นแล้ว
ได้แล้วอาพร
เอาไม่นี่มาเข้าไปเนี่ย
เอาไม่ยังล่ะ
ไปไปเจ้าสิไปไทยกับออกไปก่อน
โอ้ยแม่บ่ตรงกับบ่บอกบ่ได้บังท้ายลูก
มา มา
เดี๋ยว
มันก็ได้อยู่มันก็งามอยู่เนาะ
มาจะพาไปดูที่ทำงานมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆจะพาไปดูที่ทำงานมา อยู่ทั้งพี่ทั้งพี่ ที่ทำงานเป็นห้องประชุม เป็นห้องประชุมเป็นห้องประชุม นะครับตรงนี้ อยู่ที่เมืองโคราช เมืองที่ตามหา วันนี้ อาจารย์สัญชัยมาก็ มาขอ บารมี กับอดีตภพอดีตชาติเมื่อก่อน ทรัพย์สินเงินทองที่เคยมีตั้งแต่อดีตภพอดีตชาติกลับคืนไปใช้จ่ายในเมืองมนุษย์ เอ่อเพื่อสร้าง
เออกำลังหันเลยค่ะเอามาขอลากของอยู่
เพื่อสร้างบุญบารมี เพื่อสร้าง นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นห้องโถงห้องห้องโถงห้องที่ประชุม เป็นห้องโถงห้องที่ประชุมเพราะ อันนี้ก็เป็นท้องพระโรง ห้องโถงห้องที่ประชุม
เอาเอานี่ละเอามาหมองไหนเขาก็มองหันละไปหลายมันย้ายหลาย
อืม นี่นะครับ ใครยังไม่ได้มาก็อย่าลืมนะครับ มากราบไหว้มาสักการะบูชา อันนี้ก็จะเป็น อีกสถานที่หนึ่ง นี่นะครับ อันนี้ถูกขโมยไปนะครับอันนี้ทางนี้ศิวลึงทางนั้นโยนี หลักศิวลึงตรงนี้ก็ ถูกขโมยไป นี่นะครับ อันนี้ ดีชั่วอยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับท่านที่ ได้ชมคลิป นะครับ จะ ให้ สอนให้รู้ว่า ศีลธรรมนะครับขัดต่อศีลต่อธรรม เรื่อง ชู้สาวเรื่องอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างจะสู่เข้าหลักแดนประหารเมื่อก่อนนี่จะประหารอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นฝ่ายของ ผู้หญิงผู้หญิงก็คือโยนี นี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง เป็นเมือง เป็นเมืองที่ทำงานแห่งหนึ่งของ ศาสนาฮินดูนะครับเมื่อก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ตัวนี้เขาจะเป็นที่เคารพบูชาของเพศแม่ นะครับที่เราไปไหว้นี่ก็เหมือนกันเป็นเพศแม่ นี่เขาเรียกว่าโยนี โยนี นี่นะครับ อันนี้ก็สัญลักษณ์ของโยนี ก็จะมีรู ของผู้ชายศิวลึงก็จะมี ไม่ต้องอธิบายยากหรอกเนาะ นะครับอยู่ที่ ปราสาทเมืองแขก นะครับปราสาทเมืองแขกก็คืออยู่ที่อำเภอ สูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับตะกี้ที่ลมแรงมากเลย โอ้ยอัศจรรย์นะครับลมแรง เขาทำพิธีไต่เทียนกับจนสิบไรหยุดตั้งหลายเถื่อ เหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้รับทราบ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้รับทราบ ก็ถือว่าเฮา พอใจว่าจะเป็นการขอพรขอบารมีขอโชคขอลาภ นะครับอันนี้ก็ถือว่า ประสบกับความสำเร็จ
เจ้าอย่ามาปาดเลขศูนย์เลขเขาติดศูนย์มันต้องมีศูนย์สาม
เอาเอา เออเออเอาเอา
เลขเขามีติดศูนย์
อย่างใช่
หกสิบบาทก็หาใบ
ของงานเจ็ดสิบสอง
อย่างพากันโซอย่างกันเนาะ เออ
ตาแล้วโทรไปซื้อเลขหุ้นมันออกแล้วศูนย์สาม ไปเลยมาทันจ้อย
เออ
ไปจะเห็นถูกปุ๊บจุด
โตไปเป็นศูนย์สามแล้ว
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมโอเคโอเค
แต่มาเช้าคนนี้แก้วเลยเจ้าดูดูดูแท้